ค่ะวันนี้เรามาทำไก่ผัดพริกหวาน พริกหวาน3สีสวยๆ สีเหลือง สีเขียว สีแดง เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ วันนี้เราใช้อกไก่ 400 กรัม พริกหวาน3สี สีละลูก แล้วก็หอมใหญ่1ลูก ส่วนเครื่องปรุงเราก็จะมีซอสหอย 3 ช้อน ซอสปรุงรส 2 ช้อน กระเทียมสับ 1 ช้อนครึ่ง น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา ผงปรุงรส 1 ช้อนชา แล้วก็พริกไทยป่นครึ่งช้อนชา เราก็จะหั่นหอมใหญ่ ตามด้วยพริกหวาน หั่นตามชอบใจเลยนะคะ ชอบชิ้นใหญ่หั่นใหญ่ ชอบชิ้นเล็กหั่นเล็ก ผ่าเอาเม็ดข้างในออก ของเราก็จะหั่นเฉลียงประมาณนี้ค่ะ พอเราหั่นพริกเราจนเสร็จ เราก็จะตั้งกระทะแล้วนะคะ เปิดไฟตั้งกระทะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย ตามด้วยกระเทียมสับที่เราสับไว้ เราผัดกับน้ำมันกับกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอม แล้วนำไก่ที่เราหั่นไว้ลงไปผัด กับน้ำมันกระเทียม เราจะผัดไก่กับกระเทียมไปเรื่อยๆ ผัดจนไก่สุกตึงประมาณ 70-80% หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยผักที่เราหั่นไว้ก็ ลงหอมใหญ่ก่อน ตามด้วยพริกหวาน เราก็จะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปรุงรสด้วย ซอสปรุงรส น้ำมันหอย ผงปรุงรส น้ำตาล แล้วก็พริกไทย เราจะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงนิดนึง ไฟกลางค่อนไปหาแรง ผัดให้เข้ากัน พอน้ำรู้สึกว่าน้ำมันแห้งเราก็เติมน้ำเล็กน้อย ผัดไปเรื่อยๆจน ผักแล้วก็ไก่เราสุกดี ผัดตามชอบเลยนะคะ ใครชอบกรอบก็ไม่ต้องสุกมาก ใครชอบนิ่มก็ผัดนานหน่อย ชิมดูรสชาติใช้ได้ก็เสร็จ แต่เราจะเช็คดูไก่นิดนึง เพราะเราหั่นชิ้นใหญ่ ถ้าเราเอาตะหลิวกดดูไก่ ถ้าไก่เราแข็งก็แสดงว่าสุก ถ้าไก่เรายังนิ่มๆอยู่ข้างในเขาจะยังไม่สุก อันนี้ไก่เราก็แข็งสุกดีแล้ว ก็ปิดแก๊สเสิร์ฟได้ค่ะ ไก่ผัดพริกหวานทำง่ายๆค่ะ สีสันสวยงาม น่ารับประทานค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟแล้วนะคะ ไก่ผัดพริกหวานของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะคะ